ครับ สวัสดีครับตี้สะพานใหม่ วันนี้ก็ทำคลิปสักหน่อยนะครับ ไม่ได้ทำคลิปใหม่ซะนานเลย ไม่ค่อยมีรถที่แตกต่าง อันนี้ก็จะเป็น ชุดสี FSX นะครับ Honda FSX 150 เป็นสติกเกอร์งานเก่านะครับ ลูกค้าหามาเอง ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะมีบางชิ้นที่ไม่ค่อยเรียบร้อย เดี๋ยวผมขอแก้ก่อน ครับ ถังน้ำมันใสแต่มันใสไม่พอ มันอยู่ในตำแหน่งเห็นชัด นะครับ นี่ก็จะเป็นท้าย นี่ก็จะเป็นหน้ากากครับ ชิ้นอื่นเรียบร้อยดีครับ ก็จะเป็นงานชุดสีสปิโก้นะครับ ลูกค้าออกแบบมาเองก็ ม่วงขาว LT นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็รอสีแห้งสนิทแล้วก็จัดส่งให้นะครับของต่างจังหวัด นะครับ นี่เป็นถังน้ำมัน ก็เรียบร้อยดีนะครับ นี่จะเป็นหน้ากาก
ไม่ได้ใส่ฟองคู่เลยเสียแล้วแดง
ก็เรียบร้อยดีครับ พร้อมส่งแล้วอันนี้เดี๋ยวรอแค่สีแห้งสนิทอีกนิดนึงนะครับน่าจะอีกสัก2 วันก็คงส่งได้แล้ว แล้วก็ลูกค้าส่งถังน้ำมันมาล้างเคลือบกันสนิม แล้วก็ ทำสีถังอย่างเดียวนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ Yamaha TZR ก็เดี๋ยวจัดส่งให้น่าจะเป็นพรุ่งนี้ได้เลยถ้าไปรษณีย์เปิดนะครับ ครับก็ฝากกดติดตามทั้งใน YouTube Facebook และ TikTok นะครับ สีระบบ 2K ตี้สะพานใหม่ สีสามารถทนน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ทนเคมีได้เหมือนรถยนต์ออกจากศูนย์นะครับ สวัสดีครับผม